สบายดีสบายดีทุกคนเมื่อพบกันอีกแล้วเนาะกับสองแสและวันหน้าซูนหนึ่งทุกคนทุกคนเห็นอยู่บทข้างหลังไม่เนี่ยป้อคนผักมะคูงเนาะแสและชิตตาเนาะแสและมีห้อยข้างอยู่โลหนึ่งเนาะก็เลยสิตําซูนซุ่มเมียนะกินเนาสชเวนนางลิ่นในเตียงนบอลทมใหม่เนาะก็จากนี้แหละ宝妈ชีหลววห้อยตํา มาฮุงซูสิเ่วนกินเนาะนอนตื่นขึ้นมาแล้วคืออยากเนี่ยสงสงไทยมียาปอกผักให้เนาะอันนี้คือห้อยข้างนะทุกคนห้อยข้างหรือว่าห้อยคนแสแหละตามหมอกีกส่ให้มันอาบฝาเลยเนาะมันอาบฝา,า,ามันคลายดินเนาะทำมียาปอกคนพักไงมาฮุงกับจนเฮียแล้วทุกคนได้มีไงนะคนเอามาร้ายมือเลยค่าก,กับสิตาม ใ้อยาดยึดได้ให้ยันถ่าเป็นคนตามดูเมื่อม่หยาเมิอค้มดีกว่าให้ยันค้มท่นบอกเกาะส้นมาคุงอันนี้ฮะบ้านฮะนะหงุงพันทกคนมีปอกผักแสละดัางไพ่างหมอน้ำหอมอะไรแล้วนองไว้พอกสบ้อยบางๆเลยะงุง แม่นย,นยนนน้คูลงไปซุ่มแซ่ก็สุ่มไงน,นนะสามหมูเลยทุกคน่ตีของแรงซีหม่กันหนึ่งเขาเขาหนึ่งเขา,ขาสีหมงานตามมากที่มาดีเลยกองมากนะทุกคน่ะเนี่ยได้มาก,กัเฮ็ดเนี่ยหนักอทุกคนเลยเนี่ยได้บบมากคือกินแบบโบแสี อีกไม่มีวะเลยจะเพื่อซื้อใหม่เออซื้อหนนะเหื่อยหนักเนี่ยมาบดีเบืองค้องกับบอดีตากนะาซื้อพวกหน้ามาเลยนอนคบมียั้งกับแผงทุกคนเลยอย๋ยวนี้นเงื่นขื้นล้องกับถินคู่กันทุกคนยังมดทานลงวะเนี่ขึ้นแผง เลียงค้องไก่มีปอกคนพักไก่สีหอดย่ามหายย่ามหน้าดีเด้อทุกคนเด้วยต้มเลยกไท้ายหุดนไงเดือนหาเดือนหุ่เดือนี่ะเดือนหกคนก็อเดือนหก่งอะไรเดือนหกเลยเดืเดือนหก่ล่าเดือนหาซักคนเดือนหาเดือนหก่ล่าเดือนหาซักคนเดือนเพ่งเดือนแหมเดือมาเดือนหุกว่า ม่แปดคำอะไนเอาไปคนยกไม่ฮาบุญจักเดืนไหลเมาเไแปดคำอะไรเดือนหกแหละเดือนหกเดือนเพ่งเดือนแหมนี่คนจะไหนก็ได้ไทยหุแล้ะถ้าพ่นดีก็ได้ต๊กกะไว้นาะทุกคนอันนี้พ้น้ากันถอยอยต๊กมาพ่นดีกวถลงแล้วนี่ยถ้าพ่นดีพ่นต๊มีน้ำในหวยในห้องก็จะก็เตรียมกันแล้วมีน้ำย้ำได้ต๊กย้ำนั่นทุกคนเอาับปุ๊กลงย้ำนั่น นนมาทุกคนเลยแถลไตรงหงน้าแล้วเนาะเดี๋ไปดูว่คอยถ่านหน้าโพดง่ายโอ้แม่อืมแลวว่างด้วยไ้าแจ้ไว้ลยต่อแล้วสีส้มซุกคล้ายบวไมีเหลือเส่สลักหน,น,นมูมียาปอกสูงด้วย มีเนาะไอกตัวตัวให้มันมีเย,ยกกเอะๆนะถึงเดนีนอนตา,าอันนี้มาคุงมีไงปลอกผักเรียบร้อยป่ะมานไปตำม,มากุกต้นถ้าแหลกตำหมกิใส่แตงโมน้นนอนชาเรียบร้อยแล้วมีมีแต่บีบมหน้าใช่เนาะ สมุนวานไน่ไล so ่ไปบท่านนะเข้มขัดเน่ยมาเข้มกันเลยมันจอดมึนที่ไม่อม่สุดเย็นไม่ใช่ยังมาสั่งนียแล มแม่มาฝึกี่น้องเลยใช่ใช่ใช่ไปนั่นโบท่านเยอดนี้เก็บปลาี่ด้วห่อนั่เคาจะแต่นี้แ้ลกปจะ พกมาเนี่ยเดบดโได้ตามใจแบบแก้หลดแบบเออไม่แก้กินนะนี่ก็คือกระปุนชิมออมาพีกระตุกใบเกาบ พี่น้องมาจัดหอยสะให้อนี่เนาะเขามีขับปุ่นเพาะมีขบุ่นให้ให้ข้างให้ข้างไห้ข้างด้จันมนห้อยแขงอู้นี่ย้ายแห้งนี่จะย่วยคืออห้ข้างมเยัดโซ่กันนะ หน่วยใหเนี่ยยังอ้าปากนั่นแล้วนี่กินท่าบาทไม่ใช่แก่บรรยากาเนาะคนไปห้อยข้างห้อยข้างจะแหล่ว่าห้อยข้างมันหน่วย,ยใหญ่ไหมแค่แต่ว่าไม่มีคนดูอะไรแค่เนาะอือ หมออือก็กินตะห้อเนี่ยมันถือมันถือน่าทุกคนแต่ว่าเหลืองแสบกะว่าทอยให้แค่หน่อเหลืองนั่นให้แค่สีนัวกวนนมาสู้ดูแต่เนื้อป้บ่งหน้าตาด้วยทุกคน ไปไปซูมเซลน้ำซูมผู้เฒ่าอ่ะไปหุ่นบุ่่นบ่แดดบ่น่าหน่ะมาเด้อมาเด้อกินห้อยข้างกินตำเด้อ ม่หนแม่ขอไปตามห้อยน่ะขอพิาาบุงไป่ใช่ใช่นั่งสมาดฮัลุยลุยม้เนมันย่อป้อคนไปนั่งมันย่อใส่แกแกด้วยไม่ค่ะัดียใหม่เฮ็ด กินอยู่โมใหม่มาลุงนูมาเอ้ยหันล้างใส่เดะแทะนะมากินอยู่พี่แต่ซ่บแ่นี่นะอ่ด้ยยลุงนูขึืนเลยหอนลีดะมึงเนี่ยเดะนะทุกคนสามมึงแบงกินก้อนแม่แม่ใจสิกินถ้าสิจ้า ทำบุญยาก็ให้เจ็บปากทำให้ตามซูจนจะเจ็บปากทาหอน่ยแน่กินเพียไม่น้อยนะอาดยซูมแซแวผูแถวจะมีเด้อทุกคนนางผิดดอกผู้วดอกเออนางไก่ผูวเหียมผัวแล้วนางเหียมผัวผิดมันกสีแวเออเสีเันมาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อกินหอยเด้อซ่บเด้อพี่น้องเด้อมันจะเพความากินหอยเกาขาวเนชื่อน้จิวมาหาหอยิอยาซดปันไดนะ ตู้จักหอยสดน้อยบัสดซหอยสดแห่ลวกซุกหอยลวกซุกแล้วมันแงแ่เลยหอยแข็งหอยถ้ามันสดนะไม่เหลือจะน้อยบาามามันจะมีเหลือเดนน้อมันบัวสดแบบนี้บัวสดค่ะยวเผือมาหอด้าน้างก่อนเฮียเลยเชิดเชิดเชิดขำแบบยังไงเชิด ไม่ไ yup. ม่แ <constitutional> ล้วก so ินมาเอาเอาเอาาน้ำดังบ็ไปาจบหอนหน่อยนึบดซดค่ะคุนาเนาะเพื่อขามาหอดเทากันเพื่อซีหอกระซนีลเว่านี่คือยูว่าี่หอบักกินนะเพราะตัวนี้กินบักกินนะพี่นะบักกินเ็ดอหายกินไบงเนาะสแบเด้อพี่น้องเยแบเด้อ ไม่ทูได้มือหนูดะใส่มือหนูมันจังแสบมันจังนัวจังเลยกันเองฮะตองใส่ไม่ตะเกียบมามกันไปเห็ดแจ่วปลาแดกก็แซงริกนอยนึงว้าของด้วยแจ่วเพิ่นอ่ะแจ่วผสมนะแจ่วยังไงนะจะเดี๋ยวปลาแดกแล้วแซิกสุดปลาแดกันวปลาแด่ยชาเคียมากินตามเด้อเคียฟอยู่อยู่ไบอไปแล้วบ่ไปเือน่ะ่จ้ะเพือนอะไร เออก็จะไปผูกแขนะจ๊ะเป็นบนีปอเนวถึงมือถนยบอร์ซดหามานวเดเบย่งนออกโปันใดบยอยากโปันใดเนาะโอ้ยเป็นได้มเรงลือเอามเรงัน้นได้การให้ทำะไ้อ่ะไปยเฮ าตอนคัวใช่ไหมตัวาตอนขัวหอยบชดแหะหอยบชดอ่ะมียักป๊อกมาเป็นมือเกาะเปลี่ยนมือเกาะไมได้เดก่อนขนาดเท่าตามอักตมมอยู่บ่โคมาคุงค้มาคมนะคงกันมาบ่คงเจ้าได้นะอะไรคูาเนาะหอยบดปนินเลย นั่งกินโลนัดแบบโเลยว่านี่นอนใหญ่เนาะเป็นน้ำมาคุงบาไมาต่าอันน้คุงนื้อยามคุงยยาบอันบอกเกาะไปเลยไม่แล้วอเร็วกว่นวนน้าขอบุไม่ชนี่มาตามวันจะว่าเค็มเหรอคือว่าเค็มเ้างของแพ้่นั่นเลแต่ะ ท่ S <S <ọ> ôi, nhà, ้มเโดกอย่า right ้ม e. <sn> ันกันเลยคอยปู่ก็ท่นายจะมงหักินบดพกมันอ่ะเมื่อน้อยเขาว่าอาชีพเมื่อน่ะปู่งดูว่าเจ้าว่ามันชีโดกบายากว่าชีเมื่อแม่ปู่มีแต่ต้นโมมีหมาไอ้เพื่นก็พอปูกลูกก็พอปูเจ้าว่าชีโดกบดเมื่อท่านละเกิดหมากมั่งัวกินก่อนเมื่อท่านแต่งานจะมา มันน่หมไหน่หรอแซมปายคเามแนาเดอนเดียวเกียงงง่ครับเาคมันโซดแหแซมมีเหลือมหอมอ่คือไฮะขอถือใหม่ยไงพี่อ่ะ มันนั่นแล้วมันกินแต้มกินเต็มปากเลยหูเค้นมีาเ็นมดทุกคนอันนั้นคับอันนี้นึ่งหอยคับอันนี้นึถือมันสดถือมันสดหอมน่าน่าเอาโหล่าอย่างน่านีหางเดียวจับไปเสือมันค้ายดีวะยะ ทายบอดีนะมันจเน่านะเพจะบกฮอยลงมาเดีเพราะว่ามันชกก็จะจะ้อ่แฝนถ่าเพราะว่ามันอันนี้มันค้างเป็นเถิงเน่าตัวแทแบแทงเน่แรล้ตัวสบบัวแม่ซก็ห้อยข้างมันนัวกลนาวไม่นัวแลแต่ก็ขมมันขมอย่างเดียวมแบบุงยังไงอยมแุยังไงนกินคบหุงขม ้น้ำบังกูใช่เนาะน่าวส่เลยต้อหมานาวเวสองหมาสามหน่วยได้ติเลียื่ลเือนอะลูกสะห้าลูกถือคอยนาวลห้ลูกตลาดแรกมีหันเยอะอแต่ินมันเมาวอมานนเอุณมนมันความจะกินดเวยสิ้กินเนาะ เอาไวทุกอย่างขาดมันเยนดองนะเอาไปขับเฉยมาครับข้าวไรยังมีบอกทุกคนมีของเพชรนะคะมีของหวานบอกแกะเพชรแกะเพชรว่าชมนว่าชิบกินบอกทับอีส์นะเมียเอามายัดมียเสียใจกินก่อนบอกหมักม่วงกระโอกับมัม่วงไข่นะทุกคน ออกมาแน่หมกงวงไข่กันให้คนอันนี้คือหมกงวงไข่เด้อนวลนนี่เนาะแบบนี้หอมอันนี้คือหมกงวงพันธุ์ไข่อันนี้คือมวงกระอมวงยัดบกเรมวงปีนี้มีเด้อเนาะมวงกระอน่ะอือบ่ค่อยมีจนบ่มีมวงกวนเ็ดธรรมดาน่ะพ้นตกลมมาน่ะถือกระสอแลนดงๆๆวานีเด้งัวแลนใส่กกมัน ตะกี้นะเข้าไปเต้ดึกเด้ดอ,อกวางโบสีหม่งไปเกี้ยนยานพระทานกระเจ้ากีรถจักขึ้นไปกัมมันหัวหมุ่งเศร้าโตเลยไปยืนทาบบวงม่วงล้นเน่ก็ของปะหนัมทุกคนกินอิ่มแล้วก็ขยโยขย,ย,ยายมาเฮ็ดเบียเขึอนพอยขึอนมันแสแหละกับซิมาหนึ่งเขาเนาะทุกคนอันขีป่ไปดองนะอาสิบบ่คอยได้ยินเสียงแสแหละแห่งปันได้นอกขี่ปันไปดองแสแหละลองทายไปเบิงเนาะเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะอย่ามัน,นตีลิกาซิตเนาะลองทายไปเบิงลองลอารมณ์ มันกระดซื้อยนอนเสาแหลทายกะใบเงาดอกเพราะว่าไปกะยูไบเฮิเ้งเนาะทุกคนไปค่าเดียวกบมากมันหอนโอเคนะทุกคนวันนี้สเสแลกอ่ะสิบห้าหนึ่งเขาก่อนสีได้โจ๊กคลิปแหละไว้พอกันไม่คลิปหนาเนะมาะตามมากกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสเสแลเใ็้คลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี